พี่น้องมาแล้วค่ะ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว โอ้ยฮ้อนฮ้อนอีหลีเด้เบิ่งแดดโลด ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะเพิ่นมาฮอดแล้ว อันนี้คืออะไรนี่ เธอมานั่งอะไรตรงนี้ เธอมานั่งอะไรตรงนี้ก่อน ออกมาไง ออกมา พี่ทีไม่มีที่อยู่ ได้แล้วเนาะ คนบังกล้อง <laughs> แกล้งพี่ทีแล้วหนึ่ง บอสกซอมาถึงแล้วค่ะ พร้อมทำการแสดงเหมือนแรกนี่เริ่มที่1 ทุ่มนะคะ พี่น้องมาให้กำลังใจเด้ออยู่หมอชิต2เพิ่มพลังด้วยการกินข้าวก่อนให้อ้ายกินข้าวฮ้อนกับแดดแจ่มแห้งแจ่มแจ๋กระแทแฮมากเลย แดดมากๆเลยนะครับว้าวพี่บอยกำลังกินข้าว ก่อนสิถ่ายได้ฮ้องถามเพิ่นแล้วเด้อค่ะว่าขอจอบแหน่ <laughs> ฮ้องถามซ้อว่าขอจอบแหน่เด้อจ้าว่าซั้นขออนุญาตอัปเดตลูกบ้าน AB แล้วก็แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะคะหนูสิบอกว่าเห็นแดดร้อนๆจั่งซี้บ่ได้เกี่ยวกับแดดบ่แดดเดะเรื่องการสิเข้ามาหลังร้าน เกี่ยวกับเรื่องของเวลา เกี่ยวกับการเตรียมตัวก็คือคันฮอดเวลา
บ่แม่นของเจ้าของตบมือเป๊ะ
ของอ้ายที่อ้ายสิเข้ามาก็คือถึงจะแดดหรือถึงจะอะไรคือพอถึงเวลาก็คือต้องมาอยู่ที่หลังเวทีพี่กัญญา
จ้า
แกล้งหนูมากเลย
ลังหนูลังน้อยมาที่หลังเขา
หนูไม่ได้เร่งลังตูดพี่เต็มกล้องหนูเชียว <laughs> นี่พ่อยกหนูค่ะ แกล้งหนูอีกแล้วพ่อแม่ยก ยกหมายถึงยกลัง <laughs> นี่ค่ะลังมันหนักก็ต้องได้ใช้บริการเพิ่นนะคะ อ๋อ หนูจะพูดต่อให้มันจบก็คือ เวลาที่ฮอดเวลางานก็คือสถานการณ์เป็นจั่งใดเพิ่นก็สิเข้ามาให้มันทันเวลาต้องมาสแตนด์บายบ่แม่นฮอดยามสิขึ้นร้านเพิ่นจะเข้ามาเดะบ่ค่ะ พี่บอยจะไม่ใช่คนตรงต่อเวลา แต่จะเป็นคนก่อนเวลา พี่น้องเข้าใจคำว่าคนก่อนเวลาบ่คันพี่บอยนัด8 โมงเช้า7 โมงเช้านี่คือต้องพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางแล้ว นี่คือพี่บอย เวลาการทำงานพี่จะจริงจังแล้วก็เต็มที่มากๆ เข้าใจว่าช่วงนี้จะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าดูแก้มพี่บอยหายไปเยอะมาก เอวก็กิ่วแล้ว แขนขาก็เป็นน้อยๆเว้าง่ายๆคืออ้ายจ่อยลง แต่ว่าพอเวลาอ้ายจ่อยลงแล้วอ้ายบัดคือเด็กน้อยบัดนี้อ้ายคือเด็กน้อย มื้อแลงมาให้กำลังใจแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ใครที่มาไม่ได้หรือว่าไม่ว่างไม่ได้มาก็เดี๋ยวติดตามการอัปเดตที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ไปแล้วให้เพิ่นกินข้าวก่อนแนนสิไปเตรียมตัวแล้ว ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้า